สวัสดีครับ พบกับผมเล็กและช่องรีวิวรองเท้าหมายิกแลนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรีวิวรองเท้าสองคู่ในรุ่นเดียวกันก็คือ เจ้า Takumi Sen แปด และก็ Takumi Sen เก้า มารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ รายละเอียดมีอะไรเราไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยสเปคคร่าวๆของทั้งสองคู่มี drop ที่เท่ากันคือ หกมิลลิเมตรนะครับโดยหน้าเท้าจะมีความสูง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และ ส้นเท้าจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบสาม มิลลิเมตรครับ น้ำหนักของทั้งคู่ที่ผมชั่งได้ เจ้า Sen แปด ผมชั่งได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมครับ ส่วนเจ้า Sen เก้า ผมชั่งได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม ซึ่ง รุ่นนี้ก็จะเบากว่ารุ่นนี้อยู่ สอง กรัมครับ โดยประมาณ สอง กรัม ผ้า upper นะครับ ในความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้ ผ้า upper ของรุ่นแปดจะเป็น ลักษณะเป็น ผ้าตาข่ายนะครับ เป็นรูรูค่อนข้างจะใหญ่กว่ารุ่นเก้านะครับผม อันนี้รุ่นเก้าผ้าจะ ละเอียดกว่าครับ เนียนกว่านิดนึง ลิ้นรองเท้า เราเริ่มที่รุ่นแปดก่อนนะครับ ลิ้นรองเท้าของรุ่นแปดจะ คล้ายๆผ้ากำมะหยี่ครับ ค่อนข้างนิ่มครับ ให้ตัวได้ดี แล้วก็มีรู เจาะเพื่อระบายอากาศ ส่วน รุ่นเก้าเนี่ย ตรงนี้เป็นผ้าลักษณะนิ่มๆนะครับ มีรูระบายอากาศเช่นกัน แล้วก็ส่วน ส่วนปลายตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนนี้ มันยาว ของรุ่นไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ ของรุ่นเก้าจะมีลิ้นที่ยาวกว่า แล้วก็ขอบตรงนี้มันค่อนข้างคมไปนิดนะครับ ถ้าสมมุติว่า คุณใส่ถุงเท้าข้อสั้น หรือคุณไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ย ผมว่ามี ความเสี่ยงที่จะโดนลิ้นรองเท้าบาดนะครับ ต่อไปเป็นเชือกครับ ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้ เชือกของรุ่นที่แปดจะลักษณะเป็น ผ้ามากกว่ารุ่นที่เก้านะครับ แล้วก็ให้มายาวกว่าส่วนรุ่นที่เก้าเนี่ยครับ สั้นกว่า เชือกรุ่นที่แปดก็จะ ใหญ่กว่ารุ่นที่เก้านิดนึง ส่วนรุ่นที่เก้า วัสดุมันจะ กึ่งผ้ากึ่ง อะไรสักอย่างเนี่ยครับ แต่ว่า ในรุ่นที่แปดจะมีความลักษณะเป็นผ้ามากกว่าครับ ต่อไปก็เป็นชิ้นส่วนล็อกข้อเท้า ล็อกข้อเท้าของทั้งสองรุ่น บางเหมือนกันครับ ไม่ค่อยแตกต่างกันมาก แต่ว่ารุ่นที่เก้าจะมีมีปีกขึ้นมา คล้ายๆกับ Adios Pro สาม ครับ แล้วก็ข้างในก็มันมีนวมบุอยู่บางๆ ก็ล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับรุ่นนี้เพราะว่ารองเท้าทำมาโอบรัดเท้าดีมากครับ ต่อไปก็เป็นโฟม midsole โฟม midsole ผมคิดว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ คือลักษณะมันก็มันก็คล้ายๆกันอ่ะ คือไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือดูแล้วดูแล้วเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าในส่วนของ feel การวิ่งครับ มันจะรู้สึกแตกต่างกันนิดนึงครับ ต่อไปเป็นแท่ง Energy Rod ก็ผมว่ามันก็เหมือนกันอีกอ่ะ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ รวมทั้งชิ้นส่วนของ outsole ดูแล้วก็เนี่ยครับเหมือนกันเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรแตกต่างออกไปเลยครับ ต่อไปเป็นราคาครับ ราคาป้ายของคู่นี้ตั้งอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ไอ้รุ่นเนี้ยรุ่นรุ่นแปดเนี่ยมันออกมาประมาณปีกว่าแล้วประมาณจะสองปีแล้วครับ ส่วนรุ่นนี้ก็เพิ่งออกในปีนี้นะครับ ตอนนี้ที่ว่าพอหาได้ผมคิดว่าราคาอยู่ราวๆไม่เกิน สี่พัน บาทน่าจะคุ้มต่อการใช้งานครับ ทั้งสองรุ่นเลย ดีไซน์ ดีไซน์ทั้งสองรุ่นนี้ ผมคิดว่ามันก็สวยกันคนละแบบ คือไอ้ไอ้รุ่นนี้มันออกมาใหม่กว่า แล้วมันดูโฉบเฉี่ยวกว่า โดยเฉพาะตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมันจะแววแววมันมันเหลื่อมเหลื่อมหน่อยครับ มันก็ดูดูครับ มันจะดูผมว่าดูดี ส่วนรุ่นนี้ก็ผมว่าออกมาทีแรกก็ก็โอเคครับ ก็สวย ต่อไปเป็น feel การสวมใส่นะครับ คือทั้งคู่เนี่ยการสวมใส่ผมว่าไม่ต่างกัน คือรองเท้าโอบกระชับเท้าดีทั้งสองสองตัวเลยครับ ตั้งแต่หน้าเท้ากลางเท้ามาจนถึงส้นเท้า แต่ว่าช่วงกลางเท้าเนี่ยมันจะมันจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ย แต่ว่ามันก็โอบกระชับดีครับ เหมือนกันเลยทั้งสองรุ่น การล็อกเท้าสองรุ่นเนี่ยสองรุ่นเนี่ยมันล็อกดีทั้งทั้งเท้าเลยครับ คือเท้ากับรองเท้าเป็นส่วนเดียวกันเลย คือวิ่งไปแล้วเนี่ยติดเท้ามากๆครับ ความสบายในการสวมใส่ของสองคู่นี้ ผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าระยะสั้นนะครับ ที่ทำมาไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด กิโลหรือระยะฮาล์ฟมาราธอน ผมคิดว่า มีความสบายระดับหนึ่งแต่ก็อาจจะไม่ได้สบายมากนะครับ คือเป็นรองเท้าที่ทำมาเพื่อเน้นผลการแข่งขันนะครับ เน้นเวลา เพราะฉะนั้นก็จะตัดออกพวกความสบายต่างๆออกไปเยอะ เพราะว่าต้องไล่เบาน้ำหนักนะครับ รองเท้าก็ยังมีความสบายระดับหนึ่งครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับสบายมากนะครับ feel การวิ่งนะครับ ต่อไปจะเป็น feel การวิ่งที่ผมทดสอบตั้งแต่ pace เจ็ด ไปจนถึง pace สี่นะครับ มันมันมีความเหมือนและแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ในสองคู่นี้คือ คู่นี้ผมผมเริ่มก่อนที่ pace เจ็ด ก็รู้สึกว่ารองเท้ามันพอใน pace ช้าๆเนี่ยรองเท้ามันจะพาเราวิ่งเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ก็วิ่งไล่มาเรื่อยๆ เจ็ด หก ครึ่ง หก พอถึง pace หกเนี่ยเราเริ่มสนุกกับมันเพราะว่ารองเท้าดีไซน์มาเพื่อให้วิ่งเร็ว หก pace หก ไล่ไปเรื่อยๆ pace ห้าครึ่ง pace ห้า อะไรเงี้ยผมว่าพอเริ่มที่จะเข้าสู่ความเร็วเนี่ยรองเท้าก็จะตอบสนองได้ดี คือ feel ของมันไม่ได้ที่จะมีความนุ่มเด้งอะไรมากนะครับ ถึงจะเป็นโฟมตัวท็อปของทางแบรนด์นะครับ เป็น Lightstrike Pro นะครับ แต่ว่าด้วย High Stack ของมันด้วยความหนาของมัน มันไม่ได้หนามากนะครับ แล้วก็มันมี drop ที่ หก มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นการ transition การถ่ายเทแรงผมว่ามันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะสู้รุ่นพี่อย่าง Adios Pro ไม่ได้นะครับ feel ของรองเท้า คือมันค่อนข้างเรียบนะครับ พื้นเนี่ยเวลาเราลงเท้าเหมือนเราตะปบ คือผมวิ่งเนี่ยก็ต้องปรับท่าพอสมควรเพื่อจะเพื่อที่จะให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดกับรองเท้าคู่นี้ คือลักษณะการวิ่งที่โอเค ผมว่าคู่นี้คือ มันเหมือนว่าจะเน้นในลักษณะของการสไตล์ก้าวยาวๆนะครับ คือเหมือนเราลงเท้าตะปบแล้วก็ไป แต่ว่ามันไม่แบบนี้แล้วก็เทไปหน้านิดนึงแล้วออกไปอย่างนี้นะครับ คือแตะปุ๊บแล้วก็เด้งไปเลยครับ ก็รองเท้าทำได้ดีใน pace ที่เร็วนะครับ คู่นี้ก็ผมวิ่งจนถึง pace สี่ก็โอเค แต่ว่าหมดแรงซะก่อนนะครับ คือใน pace เร็วๆเนี่ยวิ่งดีมาก ส่วนคู่นี้คู่นี้ก็เหมือนกัน คือผมก็เริ่มใน pace เจ็ดไปจนถึง pace สี่ใน pace ช้าๆก็ผมรู้สึกว่าคู่นี้มีความนุ่มกว่าคู่นี้นิดนึง แต่พอเข้าสู่ pace กลางๆ เช่น pace หกผมว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกัน แต่ว่าพอไล่ความเร็วไปเรื่อยๆ ลงไป pace ห้า pace สี่ครึ่ง pace สี่ผมรู้สึกว่ารุ่นเก้าเนี่ย มันเร่งดีกว่า มันเร่งดีกว่าหน่อยนึง เราเรียกความเร็วได้ได้เร็วกว่า แต่ลักษณะการ การวิ่งการลงเท้าอะไรเหมือนกันเลย คือ ยกแตะแล้วก็ดีดออกไปครับ คือ ด้านหน้าผมมองแล้วเนี่ยมันมีมันมีความเชิด มันมีความเชิดหน่อยนึง แต่ผมว่า พอเท้าสัมผัสพื้นนะครับ มันรู้สึกมันแบนราบไป แล้วก็มันไม่ได้เทแบบนี้ครับ มันไปปุ๊บแล้วก็ออกไปเลย เหมือนกันครับ ลักษณะตรงนี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่า รุ่นเก้าเนี่ย วิ่งดีกว่าหน่อยนึงครับผม การยึดเกาะนะครับ การยึดเกาะของ ทั้งสองรุ่นผมว่า รองเท้าอ่ะโอบโอบกระชับดี แล้วก็เวลาเราวิ่งเร็วๆ แล้วรองเท้าพื้นมันมันไม่ได้สูงมาก พอวิ่งเร็วแล้วก็เราเทโค้งอะไรเงี้ยมันไปกับตัวเราดี มันไม่มีปัญหาเท้าพลิกครับ ต่อให้ ไอชิ้นส่วนตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยมันจะ มันจะคอดไปนิดนึง แต่ผมรู้สึกมั่นใจนะครับ เวลาเข้าโค้งเร็วๆอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยครับ ความเสถียรก็เช่นกันครับ ความเสถียรผมคิดว่าทั้งสองคู่ ทำได้ดีครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง ไปเท้าไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ยผมว่ามันมันโอเค มันนิ่งดีครับผม การระบายอากาศ การระบายอากาศทั้งสองคู่ ผมคิดว่าทำได้ดีนะครับ คือมันเป็นรองเท้าที่ไล่เบาแล้วก็ระบายอากาศดีมากๆ คือ หน้าผ้าอะไรเงี้ยมันเป็นชั้นเดียวอะไรเงี้ยมันระบายอากาศได้ดีมากเลย แล้วก็ ไม่พบปัญหาเรื่องฝ่าเท้าร้อนอะไรเลยนะครับ เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาได้ดีนะครับ อ๋อมีมี insole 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 เป็นแบบ ติดอยู่กับตัวรองเท้าเลยนะครับ ก็จะ แตกต่างกันนิดนึงของรุ่นนี้มันจะ มันจะทำเป็นรูๆหน่อยครับ ส่วนรุ่นนี้ อ๋อมีเหมือนกันมีแต่ว่าอยู่ในลึกเข้าไปครับ ส่วนส้นเท้าไม่มีครับ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับสายแข่งขันเน้นทำเวลานะครับผมคือถ้า นักวิ่งทั่วไปถามว่าจะใส่ได้ไหม ผมว่าก็ก็ใส่ได้นะ คือ มันก็ไม่ได้ว่า เลวร้ายอะไรหรือแน่นปักอะไรคือด้วยความที่เป็นโฟมใหม่เทคโนโลยีใหม่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็มี cushion มีการรองรับแรงกระแทกที่ดีพอสมควร แต่ว่า โฟมของมันเนี่ยมันไม่ได้นุ่มเด้งเหมือน Adios Pro สาม นะครับ คือคือ อย่าง Pro สาม เนี่ยมันก็ยังมีความแน่นใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความเด้งความนุ่ม แฝงไว้อยู่ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยมัน มันเน้นในระยะสั้น มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาดีไซน์ให้มันแน่นกว่า แล้วก็พอเรา เนี่ยลงเท้าแล้วแบบแน่นแล้วก็ส่งตัวออกไปเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะยวบมากไม่ได้ครับผม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆของรองเท้าทั้งสองคู่นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์คำถามอะไรก็ส่งมาได้ครับผม ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรีวิวต่อไปจะเป็นรองเท้ารุ่นอะไรไว้ติดตามกันครับสวัสดีครับ